สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็คลิปนี้ก็นี่เลยครับผม เป็นชุดที่สี่นะครับลวดลายกล่องเนี่ยจะทำเป็นเหมือนนักเก็ตนะครับเพราะว่าชุดเนี่ยมีชื่อว่า Mac Nugget Crocs Toy นะครับผมนี่ กล่องเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นเหมือนนักเก็ตนะครับผมเนี่ยอยู่เป็น ดูไปดูมาเหมือนเป็นลายวัวเหมือนกันนะครับ นี่กล่องสวยดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับ แกะออกมาแกะออกมาตัวสติกเกอร์ อ่าตัวสติกเกอร์เนี่ย มีความแตกต่างจากชุดที่สามนะครับผมแล้วก็ชุดก่อนๆหน้านี้ครับผมก็ รูปแบบเปลี่ยนไปเยอะอันนี้ชุดที่สามนะครับชุดนี้ก็จะมีเหมือนเป็นตัวเลขมาให้หนึ่งสองสามเป็นรองเท้ามาให้นะครับแล้วก็ นี่ เป็นตัวหนังสือนะครับผม แบบนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูตัวรองเท้ากันครับ เหมือนสีเหมือนจะสวยเลยโอเคครับผมรองเท้าสีสวยนะครับ นี่ เป็นลายเหมือนลายเป็นนักเก็ตนะครับผม สวยงามครับผมพื้นจะตัวรองเท้าเป็นสีขาวนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นสีหนึ่งแล้วก็ ตรงหูจับที่เป็นพวงกุญแจเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ก็สีตัดกันดีนะครับผมสำหรับรองเท้าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ มีสติกเกอร์เหมือนเดิม นี่แบบนี้เลยครับผม ลวดลาย ผมรู้สึกผมชอบนะผมลวดลายเนี่ย น่าจะสวย หนึ่ง สองเนี่ย เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง สองสวยงามครับผมส่วนมาสามเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เหมือนจะทำเป็นเหมือนเบอร์เกอร์แล้วก็มีชั้นเนื้อนะอยู่ทางบริเวณตรงกลางแต่ว่าสีที่ลงเนี่ย อย่างที่ได้อธิบายไปสีลงไม่ค่อยสวยนะครับผมส่วนตัวนี้สีลงสวยครับนี่สวยมากๆครับ คือลงสีดีเลยหนุ่มแล้วก็ผมชอบนะ detail เนี่ยมันดูแบบ ดูดี ดูน่าเก็บดีครับผม ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปที่สี่เป็นชุดที่สี่นะครับผมใครที่ เก็บนะครับผม ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยรอบเนี่ยทางแม็กนะออกมาน่าเก็บเนี่ยถึงแม้มันจะดูเป็นแบบ เป็นรองเท้าอะไรดูแต่ว่ามันก็เป็น คอลเลคชันที่ทำร่วมกันนะครับผมทำให้มีความน่าเก็บมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยดูน่ารักดีนะดูเล็กๆเป็นพวงกุญแจได้ด้วยครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ สำหรับชุดนี้คลิปหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดที่ห้ากับหกไว้คอยติดตามชมกันนะครับว่าตัวเนื้องานจะ เป็นยังไงบ้างครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ